สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official เด้อพี่น้องค่ะ ยังอยู่ทางรถบัส <laughs> ขึ้นมาทางรถบัสแล้ว เมื่อกี้ลงรถบัสไปอาบน้ำนะคะ ตื่นมาก็บ่าย 3 กว่า เกือบ 4 โมงแลง ป๊าด เกือบคนสุดท้ายทั้งรถนะคะ เหลือสองคนสุดท้ายทั้งรถบัส โน้ตบุ๊กกับปภาดา อันนี้ก็คือขึ้นมาเอาของนะคะ เพราะว่ามื้อนี้รถบัสกับเวทีจอดไกลกันแฮง ไกลมากๆ ก็เลยมาเอาผ้าห่ม ตอนกลางคืนหนาวแท้ค่ะ แล้วก็ที่จริงว่าสินอนเทิงรถบัสตอนกลางคืนตอนท่าเต้ยลา แต่ว่ามันไกลกันโพดก็เลยสิได้นอนทางล็อก นอนใต้ล็อกเวทีนะคะ ก็เลยมาหอบเอาของ รับบทนักหอบอีกแล้ว อ๋อ กลับมาเอาอูนะคะพี่น้องค่ะ มาเอาอูไปนอน รับบทนักหอบนู่นหอบนี่ ตื่นแล้วบ่พี่ ไกลโพด ถุงเดียว เอาเสื้อแขนยาวไปนำนะคะ ใส่ตอนเต้ยลา เพราะมันหนาวมากๆ สองคนสุดท้ายเทิงรถบัส ฉ่ำๆ เฮานี่
ฉันหลับเป็นตายเลย
ฉันก็หลับเป็นตายค่ะ ฉัน
เหนื่อยจริง
ๆ มันเมื่อย มันเพลีย เฮาฮอดประมาณเกือบบ่ายป่ะ
อืม
แม่นปะ
ตื่นมาอีดอกบ่าย 2 เลย โอ้ย นอน
มันทาครีมอยู่ สินอก อาบน้ำไม่ได้นี่ เก่าปะ
ฮะ
เก่าปะ นี่นะคะ ผู้อยู่รอดทั้งรถบัสสองคน <laughs> แล้วนั่งเบาะ เอ้ย นอนเบาะใกล้กันเลยนะ
ไม่มีปลุกด้วยนะ
อะไรนะ
ไม่มีใครปลุกด้วยนะ
ไม่มีใครปลุกเอ้ยมีอยู่ ถ้าจอดสกิทเทื่อแหลกก็เป็นพีฮาร์ดบีท นอนต่อค่ะบลุก นอนต่อคือเก่า
ตื่น4 โมงนี่แหละกำลังพอดี
ต้องตรง4 โมงครึ่ง
ประมาณนี้แหละกำลังพอดี
4 โมงหอ4 โมงครึ่งสำนี้พอดี
เพราะว่าเราเลิกช้ากว่าจะได้นอนก็8 โมงกว่า
อีหลีแมนค่ะ
งดปลุกนะคะ
งดก่อกวน งดโทร
ปลุกให้ตายก็ไม่ตื่นถ้าไม่ใช่4 โมง
แมนโทรมากกับบ่ได้รับค่ะเพราะว่า <laughs> มันแบบมันบ่หูเมียอีหลีได้ว่าคนโทรมา ขนาดมาขึ้นเตยล่าปลุกอันตังนาฬิกาปลุกไว้ตี 5
อีดอทหา
ฉันแบบ เอ้านาฬิกามันคือบ่ปลุกมันคือบ่สั่น จนหมู่ได้ปลุกเอานะคะมาคืนค่ะหมู่บ่ปลุกเอาคือบ่ได้เตยล่านะหมู่เรียบร้อยค่ะ thank you 100 บาทนะคะ
อีรถโดนแล้ว
100ฉันปลุกเธออยู่เด้ เธอโดนเหรอ
ตอนนั้น
เมื่อวานเหรอ
ตอนนู้น
อ๋อตอนนู้นนึกว่าเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานก็ปลุกอยู่
หลับเป็นตายปลุกไก่ปลุกให้ตายก็ไม่ตื่นเข้าใจมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยงาน
มันเมื่อยแล้วมันเพลียระบานบอกบ่รู้เรื่องเลยบัดนี้ ผู้อยู่รอด
ไปกัน
ไปไปไป ลงรถก่อนมาแล้วพี่น้องค่ะฮะ นี่เด็กเสียผ้าห่มไปนี่ ผ้าห่มกับสาดไปไปนอนใต้เวที อุตส่าห์ว่าสินอนทั้งรถบัสแบบ ผิดแผนเวทีจอดไกลเกินไปนะคะบ่สู้ ว่าสิไปกินข้าวก็บ่ได้กินจ้อยมาอาบน้ำก่อนย้านคนหลายนะคะ โอเคค่ะ next station หาแนวกินครับเต็ง เอาบริสุทธิ์กับถุงน่องนะคะตากไว้ ไปใต้เวทีก่อนค่ะ ไกลอยู่เด่น นี่รถบัสจอดอยู่พี่ ไปกินตำบักทั่ว ชีวิตหมอลำนี่โอ้ไกลอยู่เด้อ ไกลอยู่เด้อ ว่าบ่ได้เด้อนี่ มาอยู่นะคะพี่น้องค่ะ โซสิย่างไปหอด ป๊าด มี เพชร13พุ่น ไกลเกิน แล้วดูหอบของพลุงพลังมาก หามลืมอย่างเด็ดขาดนะคะนี่ ลืมก็คือบ่กลับมาดิ นะยังไงมันไกล อุ้ยอยากกินพิซซ่าจังเลย ฮะ อันนี้ค่ะ โอ้ ยังค่ะ อย่าลืมไปเบิ่งหมอลำเด้อค่ะ อุ้ยพี่ได้เปิดพิซซ่าป่ะนี่ เดี๋ยว โอเคค่ะ โอเคค่ะ จ้าจ้า ส่งหน้าฮ้านได้บ่ ส่งหน้าฮ้านมาได้บ่ คุณครูไก่ ถือกล่องมาแต่ไกลๆ พุ่น พุ่นน่ะป้าด สำหรับใครที่มักย่างนะคะ เชิญมา <laughs> ครูไก่ถือกล่องมาแล้ว ปภาดาเองทะลุงทะลัง ทะลุงทะลัง โอ้ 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 รถนะครับผม สวัสดีค่ะ อุ๊ย ย่างมาตั้งแต่โคกพู้นแม่ค่ะ หอบมาเต็ม <laughs> ใต้เวทีค่ะวันนี้ ปะ โอ้ แม่ใจจะขาด ย่างมาแต่โตบ่ว่าได้อค่ะ นี่หอบของมานำนี่มันหนัก โอ้ เบิ่งในเงาคือแมงไหม้เลย โอ้ย จะมีร้านส้มตำไหม พิซซ่าก็อยากกิน เออ แต่บ่กินหรอกค่ะ เราจะถึงตอนไหนนี่ ป๊าด บัดนี้แฮงเล่นอยู่ในทง ในป่า ยามกลางคืนค่ะ รู้เรื่องค่ะ หนาวค่ะ หนาวมากๆ เลยแหละ รู้เลย ขออนุญาตขึ้นคันแทนาก่อนนะคะ เบิ่งทางสิไป คือไกลแท้น้อ เดิน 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 มีลังคันขาวลงแล้วนะครับ พี่เบิร์ดกำลังลงลัง สถานีต่อไปค่ะ ยกลังนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องหยกปภาดา ลําเพลิน OFFlCAL นำแหน่ด้วยค่ะพี่น้องคะพบกันคลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้นักหอบนำหน่อยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
มีเรื่องจะบอกกับพี่น้อง ไปแล้ว
เรื่องหยังก่อน
ภาพยกประกาศไปคุดปู
ไปขุดปู ไปเฮ็ดคอนเทนต์